สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับที่ดินพร้อมบ้าน ใจกลางเมืองเชียงใหม่ เนื้อที่ 103 ตารางวา ในราคาตารางวาละ 60,000 บาท โอนคนละครึ่ง พิกัดใกล้ถนนมหิดล ตำบลหายยา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะและที่ตั้งที่ดิน ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดง เป็นรูปห้าเหลี่ยม เนื้อที่ 103 ตารางวา ที่ดินห่างจากถนนมหิดลเพียง 180 เมตรเท่านั้น ที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านสองชั้น สภาพเก่าจำนวนหนึ่งหลัง สถานที่ใกล้เคียง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น สนามบินนานาชาติเชียงใหม่เพียง 2.5 กิโลเมตรเท่านั้น และไนท์บาซาร์เชียงใหม่เพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้น FC ท่านใดสนใจที่ดินใจกลางเมืองเชียงใหม่ เหมาะสำหรับทำโรงแรม คอนโดมิเนียม หอพัก ศูนย์การค้า หรือว่าซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร ติดต่อโทรด่วน 094 6 4 8558 และ 081 796 7730 อรุณศักดิ์ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ท่านจะได้พบกับที่ดินทำเลดีๆ บ้านสวยๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ